สวัสดีครับ ผมข้าวฟ่างกล่องซิ่ง สนับสนุนโดยวัยรุ่นเที่ยงทำไม่เที่ยงไม่ทำถ้าให้กูทำต้องหลังเที่ยง วันนี้เราจะมีโมอะไรไปชมกัน
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะกดกระดิ่งด้วยพวกมึงอย่าดูอย่างเดียวไอ้ไปแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู dyno ได้ข่าวว่าช่างจ้อยเขาเอารถมาจูน2คัน ไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหน ไม้มีกี่ตัวค่อยดูกันไปไปดู dyno โหมืดตึ๊บเลยอะอะไรวะ dyno ไม่มีไฟเลยเนี่ยลั่นเลยวะเดี๋ยวค่อยไปดูไปแอบดูก่อน แอบเข้าไปดูดิดูดิ เอาเรียกเลยครับ มาทำอะไรเนี่ย มาพี่ มาดูหมาดิ นั่นน่ะ2ถุงไม่พอเดี๋ยว2ถุง กี่ตัวนะ24ตัวเหรอ
29 29โถ 29
อ่ะ ไหน ลูกอะไรเนี่ย
66ชัก7
ฮะ
66ชัก7
นี่ดูโหชักเก็ตเนี่ยรถตู้รถตู้
ตัดรอบไว้10,000นะไม่กล้าเปิดเยอะเดี๋ยวไส้แตก
ไม่น่าแตกหรอก แล้วอีกคันหนึ่งรถอะไร เอามาคันเดียว
คันเดียวอีกคันนึงยกมาเฉย
เอา
อีกคันนึงขึ้นมา
นี่ก็ นึกว่าเป็น2คันทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
คันแต่ขึ้นคันเดียว
อ๋อก็ดูม้าดิ
ไม่ได้ตังค์ไงส่งอ่ะ
โอ้ไม่บึ้มหรอก
มันเทสจน บางนาหลายรอบแล้วทีนี้ก็เหวี่ยงวนขาด
อ๋อเลยเอามาทำไม
ถอดเครื่องประกอบ
อ๋อ6 6 7ประวันกี่วาล์วะเนี่ย2วาล์ว
เดิมเลย เอาผ้า
น้ำมันอะไรอยู่อ่ะ
ลิงฝาครอบ
โอ้ยฝาครอบเมืองด้วย พี่เอารถอะไรมา
ไม่เอามา
อะไรนะ
มันต้องมี34
ปืน33แค่แบบที่เคยปั่นกัน
อืม
แต่ว่าถ้า
น้อยสุด12 4
25
มันหนา
ถ้ามันแบบ รถแข่งอ่ะมันลงบางได้มันแป๊บเดียวมันยกเลย
มัน ใช่มันอันนี้ได้ไงกล้าเสี่ยงได้ไงอันนี้เสี่ยงไม่ได้แค่ยาวๆอย่างเงี้ย
แล้วเราลองดูถ้าเราแบบเอานั่นให้มันหนาหนากับบางเนี่ยมันต่างกันแบบแค่ศูนย์จุดม้าไม่ถึง 2-3 ตัวเนี่ยเราเอาหนาไว้ดีกว่า
ใช่ ใช่
เพราะอย่างรถแข่งที่ผมจูนอ่ะคือแบบรถที่รถ circuit อ่ะคือหาคอยแรงๆใส่แล้วเอาน้ำมันให้หนาที่สุดเลยหนาจนกว่าที่แรงม้ามันยังอยู่เท่าเดิม
อืม
สมมติว่า AF 11แรงม้าอยู่30ตัว AF 12.5 ก็อยู่ที่30ตัวเท่ากันถ้าเอา AF 11เลย
อ่า
เพื่อที่เครื่อง
ให้
วิ่ง
มัน
จนแข่งจนจบอ่ะ
ให้มันหนาไว้ก่อนให้มัน
แต่ละรอบมันก็ไม่เท่ากันแต่กลับกันถ้าสมมติว่าคอยจุดไม่ได้อย่างเงี้ยผมจะจุดไม่ออกเอา
ใช่
AF ไป10 11จากแรงม้า30ตัวจะเหลือ20ตัวเลยด้วยซ้ำ
ครับ
มันจุดจะไม่ติดแล้ว
ใช่นั่นแหละพี่ก็เอากราฟที่บางแหละเอาขึ้นส่งให้เขา
เนี่ยเอานี่ออก AF ออกเรียบร้อย
น่ะ นั่นแหละ
จานฟ้างว่า
ดูอะไรผมไม่ได้เรามา
อ้าว
เปิดกุญแจเลยนู่นข้างหน้าข้าง หลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้
เดี๋ยวจะลงอย่าลืมเอาสายจูนกับสาย AF ออกก่อนนะ
เพิ่งถึงนู่นน่ะ มันขับรถคือขับอะไรวะ
Splash you know this these 超える壁は数知れず超えるたびにでかくなる夢に心躍らせる Splash you know this these 重い雲もぶち抜け空は無地のキャンバス不安を飛ばす口笛Splash you know this these
ใส่ 450
แต่ว่ามันฉีดที่ข้างบนเรือนั่นดิมันไม่ได้ฉีดที่คอมันอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่
เอาไว้ตรงนั้นเหรอ
ใช่มันฉีดที่เดิมมันอ่ะ
ให้ฉีดเรือสองตัว
ก็ต้องเหลือหัว200กว่า
10 U อะพี่ 10N 10U ฮะ200หน่อยครับพี่
เออใช้ประมาณ400กว่า
นี่มันเอาไว้นี่เลยเอาฉีดที่นี่เลยมันตัวนี้มันยาวเดินเบาผมยก6 เซกอะตอนเนี้ยผมใส่หัวฉีดไอ R3 อยู่หัวยาวครั้งแรกมันใส่หัวสั้นมามันไม่
น้ำมันอะไรไนโต
E85 ผสมด้วย
ผสมไม่โต
ใช่โอ้พี่เห็นสภาพรถมันแบบ
คาร์บอนทั้งคัน
คาร์บอนอะ
เอ็นเอาพี่คาร์บอนทั้งคันน่ะรถมัน
ผสมไนโตเยอะปะ
มันบอกว่า
5% 10%
ประมาณนี้แหละ
ถ้าหัวฉีดก็น่าจะประมาณ480
ตัวละ
ไม่เกิน500อ่ะทั้งหมดเลยสองหัว
ก็10รูยู 510
ไม่ ตอนมันใส่ลิ้นเดียวมันใส่500มา
ก็ประมาณนั้นแหละสองหัวก็ต้องใช้ประมาณ500แหละ
ก็แสดงว่าหัวฉีดตัวนั้นผมพออยู่แต่ว่ามันยาวมันสูงไป
เมียก็บอกถ้าตรงเนี้ยบอกร้านผมอ่ะผมจ่ายหมดเนี่ยตอนเนี้ย
เออรอบหน้าดีแล้วรอบหน้ามา test รอบนี้ดีกว่า
ไม่
มาเดี๋ยวมามันคืนนั้น
<laughs>
มันจูนอยู่นี่สี่คัน
ข้อดีของ dyno มันก็อย่างนี้แหละ
มันเห็นทุกอย่างไง
เราเห็นง่ายไง
Yes.
เห็นรอบเห็น จ่ายเท่าไหร่กี่ sec มันเห็นหมดเลยไง
จากรถที่แบบว่า เขาก็ชอบพูดว่ารถแต่งมันก็อย่างเงี้ยแหละให้เปิดให้มัน
อืม
ใช่
ไม่ออกมันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันได้
ใช่
การขี่มารถเดิมนะ
เออ smooth อ่ะ
เติมมา
ขี่ง่าย smooth นะ
smooth อ่ะเอาง่าย
ถ้าขี่เรื่อยๆพวกบอกเหมือนไม่มีที่อะไรเลยวะแต่เปิดแค่นั้นแหละ
Yes.
ใช่
เพราะว่ามันขี่รถเดิมอ่ะ คันเร่งน้อยมาน้อย ไม่สะดุดมัน
ทำยังไงได้ให้เนียนที่สุดอะ
ขี่ง่าย
ไม่มันขี่ง่ายมัน smooth อ่ะ
ให้เหมือนรถเดิมได้อะเติมมา
อืม
เติมปุ๊บก็ปุ๊บไปเลย
พับมา
ใช่ขี่เรื่อยๆก็เรื่อยๆอ่ะไม่มีออกไม่มีอะไร
ไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดไม่มีอะไร
บางคันเปิดคันเร่งออกปั๊บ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  ค่อยไป
มันไม่มีมาจากไอ้ที่ทางสุพรรณเอามาแบบโอ้โหแม่งทำไปแล้ว
ครับ
โดนไปเยอะ
อืม
เอาไปเชงแม่งโดนเขาแดกเพราะอะไรรู้ป่ะเปิดคันเร่งไปหมดออกอย่างนั้นแล้วไม่ไป
ก็เหมือนพี่เจ๊ไงกล่องเดิมไงไล่หัวฉีดนาๆนะเอออาการนั้นเนี่ย
พวกบอกแค่แม่งก่อนจะไปได้นี่เขาไปนู่นแล้ว
รอบมาค่อยวิทย์อ่ะ เข้าไปนั่นแหละ
โดนเขาแดกเพราะมัวออกอยู่สุดท้ายมาเปิดคันเร่งแรกมา F8 เลย SK แม่งรถแทบดับ
อืมหนาจัด
แต่ตรงกราฟแต่ละคันแม่งก็ไม่เหมือนกันอันเนี้
ไม่เหมือนกันหรอก
ยดูออกว่าประมาทไม่ได้เยอะฝาโป่งสบายๆตรงที่ว่าช่วงพับแรกไปเนี่ยไม่มีแบบไม่มีอะไรเลยปกติถ้าเป็นรถที่แบบแน่นๆอ่ะพับแรกอ่ะมันจะใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าเพื่อไปไม่ให้มันเคก
อ่า
แต่เนี้ย
มันไม่เอาน้ำมัน
น้ำมันใช้ ตรงที่อย่างนี้แรงมากสุดที่ 9,000 รอบ น้ำมันก็กินสูงสุดประมาณ 9,000 รอบเหมือนกันมันต้องสอดคล้องกันเลย
ใช่ อันนี้พี่ตัดได้เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ตัด
1,500
พัน
พอแล้ว
เด็กมาไม่ขี่กันต่างจังหวัดเดี๋ยวก็
แค่นี้แน่แช่ยาวอะ
เออ
180ถึงอยู่แล้วแหละ30 ตัว เพราะว่า25 ตัวได้106กว่า170กว่าง่ายๆอยู่ที่รถว่ะบางคันแม่งนะมี30 ตัวเองแม่งไปขี่แม่ง108กว่าแบบมันถึงได้ไงวะ
น้ำหนักไงอันนี้หนักนะรถอะถ้าเป็นดีมาเออโอเคเบา
อ๋ออยู่ที่ตัวรถ
ใช่ครับแต่เบามากก็ไม่ดีนะสู้รถหนักไม่ได้อีกท้ายไปไม่หยุดเลย
แล้วพี่พักที่นี่เหรอหรือ
A few moments later.
ยังไงแรกเหมือน WR ผมมันโมตาเลย
เดี๋ยวทำเป็นโมตาเสร็จแล้วก็ไม่ได้ขี่อยู่เดียว
ได้เตอลงหน่อย
ล่าสุดก็ขับรถไปบ้านพี่ ขับรถพี่จอนไปปั๊มไปแค่เซเว่นอ่ะก็ออกจากเซเว่นมาใช่ไหมแต่เลี้ยวเข้าตรงซอยสมพงษ์เนี่ยเบรกปุ๊บรถหลังชนตูดตั้ม
ครับ
ไอ้เหี้ย ขนาดกูไม่ได้อะไรมึงยังมาชนกูเลย เสร็จปุ๊บเด็กอีกคนนึงไอเบียร์มันก็ว่าผมแบบโอ้ยแบบว่าอย่างงี้อย่างนี้วันนี้โดนชนตูดบ้าง
อืม <laughs> โดนคืนเลย
แม่งแบบบอกแล้วอย่าพูด เมื่อวานวันนี้มันโดนชนตูดเลย
อืม
พี่นี่อะไร booster เหรอ
พี่ตอนออกมาไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เหรอ
เท่าเดิมเลย
เสียบดูบน dyno แล้วเท่าเดิมเลย
เท่าเดิมเลย เดะเลยไม่เพิ่มสักจุดเลยใส่
ไม่ถ้ามี dyno มันรู้ไงแบบ
ไม่ใช่
หยดไปแล้วมันขึ้นไม่ขึ้นอ่ะรู้เลยไง
สองแบบน้ำมันไง
อ๋อไว้ผสมถังอ่ะ
ไม่ช่วยอะไรไม่แต่น้อยในตัวช่วยจริง
ในโตเลยเห็นชัด
เห็นชัดเลยแหละขนาดหยอดน้ำมันเครื่องก็โอ้โห
ลูกหลวมหน่อยนะให้แม่งขึ้นในห้องของใหม่เหมือนเลย
กิน กักเลย แล้วไอ้โดมไงที่หยอดไปขี่ไม่ได้เลย <laughs> ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้ง
โอเคครับยังไงฝากติดตามรับชมด้วยนะครับร้านดร.เลสซิ่งอยู่ที่เกษตรนวมินทร์เข้ามาในเพจดร.เลสซิ่งได้เลย
ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทางเพจจ้อยลาดพร้าวร้านตั้งอยู่ลาดพร้าวซอย18ครับร้านใหม่ฮะมาใช้บริการได้ฮะ
A few moments later.
โอ้ยเหนื่อยว่ะอันนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยอิดเคเที่ยงคืนครึ่งทั้งวันทั้งคืนเลยวันนี้ พอปิดดีกว่า พอละ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับช่องข้าวฟ่างกล่องซิ่งบ๊ายบาย